ไปเลีนทกงานเนี่ยก็ไม่ได้ไปทุกงานเลยมีเวลาหนยก็เลยไปเอาเรีวันใดวันดี้กหลับเด้ดเห็นนอะเห็นเนาะบ่เน<ะ>อ่อะสั่นเอากางเกงมาให้ขอบคุณค่ะตัวเท่าไหร่ตัวละสองร้อยให้ฟรีนะนึงอาบน้ำยาง ยังมันมีทายสัตว์เอยบอกน่าเแบดมันพักนไหมต่ำบนามมันยังเห็นยังนี่เห็นยังนี้ไปดูผ้ามาน้องใสยบังดิตัดขาตัดขาขาได้ใส่ยังไงเห็นโกบินนึ่งบุห็นนะ

นปูกินข <is>. ้าวอยไไปยังเละไปทแหล่งได้มีเงินได้จุดลล่นะจา่งเรพันหนึ่งกับเอลิเซนี่ขาไแหล่งนี่เงเอ้นี่เจหนก็ถูกมาซะอ่ป้งกะปึ้งกปึอแต่ดงานแตเมอไรดงานแตมอเออนะดี

อืมอืมนะบ้าบ้างานบ่อย่ไรอย่างเใช่เอ็มนั่นี่โกิโดมันรวงตัวนี้ตัวใส่แล้วมันตัว้นะโคใส่รวง

สองร้อยนะสองร้อยไรไม่มีตังกุศลมากเลยพวกนี้มีอะไรกินเลยนี่คือ,อไรนี่โอ้โหมากงมเงี่ย